หนึ่งสิ่งที่เจ้าของที่ดินคุณอาจไม่รู้ ที่ดินที่คุณอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็ได้นะ เพราะที่ดินประเภทเดียวเท่านั้นนะย้ำว่าเป็นประเภทเดียวเท่านั้นที่วันนี้คุณเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อย่างถูกต้อง 100%นั่นก็คือที่ดินที่เป็นโฉนดที่ดิน หมายความว่าวันนี้ถ้าที่ดินของคุณเนี่ยยังไม่ได้เป็นเอกสารที่เรียกว่าโฉนดที่ดินที่เป็นครุฑตาสีแดง เจ้าของที่ดินตัวจริงเนี่ยคือรัฐ เพียงแต่รัฐให้สิทธิ์คุณในการครอบครองในการเข้าไปใช้ทำประโยชน์ทำมาหากินในที่ดินแปลงนั้น คุณจะได้ความคุ้มครองจากกฎหมาย ก็ต่อเมื่อคุณต้องเปลี่ยนที่ดินของคุณให้กลายเป็นโฉนดที่ดินที่เป็นครุฑตาสีแดงๆซะก่อน ส่วนวิธีการในการเปลี่ยนยังไงนะ คุณติดตามคลิปถัดๆไป ครูจะมาให้ความรู้และมาให้เคล็ดลับวิธีการต่างๆ พร้อมกับตอบปัญหาให้คุณว่า คุณจะสามารถเปลี่ยนที่ดินของคุณให้กลายเป็นโฉนดที่ดิน และคุณก็จะมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินของคุณเต็ม 100% ได้ยังไง ติดตามได้ที่นี่ค่ะ ครูออล่าเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน